อย่างเช่นรูปที่ถ่ายแล้วก็ยังไม่ได้อัพ เนี่ยเออ เมื่อไหร่จะลงอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนนั้นอาจจะยัง
เออ อาจจะยังหรอแสดงว่าแฟนๆยังไม่มีโอกาสที่
มันก็เก็บไว้ดู
เออ
ชอบถ่ายคลิปถ่ายรูปดิ ผมถ่ายก็แบบเก็บไว้คนเดียว
อืม
ไม่ถ่ายมีเยอะไหมที่ เยอะ ถ้านอกจากแฟนเดี๋ยวแฟนก็แบบโมโหนะเพราะว่าหนูว่าชอบบอกว่าหนูจะปล่อยแล้วหนูก็แบบไม่กล้าปล่อย
อืม
จริงๆก็
เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่มีอะไรก็ congratulation นะคะซีแล้วก็จุ๊บ
เพราะปกติเราก็ปล่อยเวลาแสดงความ
พี่หลัง
เลย
อ๋อ
ไม่เรียนเลย
ก็จริงๆไม่ปกติน้องออมไม่จูบ
น้องจุ๊บ
แล้วหลิงก็
อ่า
โอเคก็ถูก เออใช่ป่ะอืมป่ะ แต่เขินคือเจเจก็เขิน
เพราะคนเยอะไง
อ่า
ก็ยังไง ไม่แบบ ใช่ค่ะ แสดงความยินดี
มีจุ๊บกลับไหมคะ เออพี่สักอะไร
ไว้ชีวิตหลิงหลิงคองด้วยเลย
ไว้ชีวิต
ยิ่ง introvert อยู่ แล้วแบบ
เออ
ใช่แต่ว่าคือเราก็แสดงความยินดีกับน้องออมด้วยใช่
อืม
ก็ดีใจมากๆกับรางวัลที่น้องออมได้รับ
มาแต่งเพลงเก่งด้วย
เดอะฟ้าไม่ใช่เสือดาว
ว่ามีคนไปแต่งเพลงกับพี่เขาอีฟแล้วก็บอกว่า แฟน
เออแต่งเพลงนี้
จริงๆ
แต่งเพลง เราก็นั่งเล่นเผาเราแต่งมาครึ่งชั่วโมง เรานั่งหลีกบ้านเราครึ่งชั่วโมงค่ะแล้วเราก็แบบรอไปเรื่อย ตอนนั้นเราเข้าไป
น้องว่าอะไร เออแล้วหลิงก็เขินแกโอเคเดี๋ยวน้องเขาพูด
รอ แฟนจะชื่ออะไรจ๊ะ ลีคอน
เออคือก็ตามสไตล์น้องออมค่ะ
กี่อะไร
เขิน
แต่งเพลงเป็นการแต่งเพลง
นะ ทำตัวไม่ถูกหยิบหนังสือมาอ่าน
มันเข้า
30เดือนนี้ช่อง3จัด Girl Club นะคะซึ่งเป็นครั้งแรกของทางช่อง3ค่ะก็ เมื่อกี้ก็มีหลายความคิดเห็นนะคะให้หลิงล้มมวยกับข้ามล้มมวยตอนนี้ก็อยู่ในการตัดสินใจอยู่นะคะยังสรุปไม่ได้ค่ะ ครับผม
เป็นอะไรที่ค่อนข้างลุ้นนะคะแต่ว่าเล่นเล่นเล่นเต็มที่เลยเอาว่าเล่นเต็มที่เลย ไม่ต้อง หลอนให้น้องก็ได้
อืม
ได้สิ
มาสิ นะคะ